พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 79 จุดจบเยี่ยงนี้ ท่านจงใจพูดให้อีเหนียงคิดว่าแม่นมเจ้าอยู่ฝ่ายท่านทั้งยังบอกว่าทุกอย่างที่ท่านกระทำล้วนเกิดจากการชี้นำของแม่นมเจ้าครานี้ฮูหยินรองต้องโกรธแค้นนางเป็นแน่เจ้าข้ารอให้นางออกจากโถงบรรพบุรุษแล้วแม่นมเจ้าต้องเจอดีอย่างแน่นอน ปี้จูกล่าวด้วยท่าทีสาแก่ใจยิ่งนั้นใบหน้าเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มสดใสช่างต่างจากก่อนหน้านี้ราวฟ้ากับดิน สิ่งที่คุณหนูใหญ่กระทำคือการยุให้รำตำให้รั่ว ในเมื่อแม่นมเจ้าอยากจงรักภักดีต่อหลี่ซื่อก็จงให้นางลิ้มรสฝีมือการลงโทษของหลี่ซื่อและหวังว่าแม่นมจักมิคิดเสียใจภายหลัง หลี่ซื่อคุกเข่าที่โถงบรรพบุรุษไปหนึ่งวันเต็มไม่ช้าก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ ทว่าเรื่องการโดนฮูหยินผู้เฒ่าลงโทษให้คุกเข่าที่โถงบรรพบุรุษหนึ่งวันได้แพร่กระจายไปทั่วจวนโห หวังซื่อรู้สึกสาแก่ใจยิ่งนักหลังจากทราบว่าหลี่ซื่อเพิ่งถูกปล่อยตัวจากโถงบรรพบุรุษนางก็พาสาวใช้ไปที่เรือนหลี่ซื่อพร้อมกล่าวถ้อยคำแสดงความเห็นใจทว่าที่จริงแล้วถ้อยคำเหล่านั้นแฝงไปด้วยคำดูถูกเหยียดหยาม หลี่ซื่อแซงทำนิ่งเฉยราวกับมิได้สนใจในคำกล่าวของหวังซื่อ มิง่ายเลยกว่าหวังซื่อจักยอมออกจากเรือนหลังจากหวังซื่อออกไปแล้วใบหน้าของหลี่ซื่อก็แปรเปลี่ยนไปเป็นบึ้งตึงภายในแววตาฉายความโกรธแค้นจนเป็นเหตุให้นางขว้างถ้วยชาที่อยู่ในมือและปัดข้าวของบนโต๊ะลงพื้นเพื่อระบายความโกรธแค้นที่อยู่ในใจ ช่างกล้าที่มาเหยียดหยามข้าถึงเรือน หลังจากที่นางขว้างของบนโต๊ะให้แตกไปหมดจนเหนื่อยหอบก็นั่งลงที่เก้าอี้และจ้องมองตามหลังหวังซื่ออย่างชิงชัง ฮูหยินรองใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ หงเถาสาวใช้คนสนิทรินน้ำชาให้หลี่ซื่อ แม้นายหญิงรองจักได้ใจแค่ไหนจวนโหนี้ยังอยู่ในมือของท่านเพียงกล่าวมิกี่คำเรื่องทุกอย่างก็เป็นตามที่ท่านปรารถนาอยู่ดีเจ้ากะท่านอย่ามีโทสะเลยมันมิดีต่อร่างกายของท่านเองเจ้ากะ หลี่ซื่อเมื่อได้ฟังเยี่ยงนั้นก็สงบ นางกับหวังซื่อเข้ากันมิได้มาโดยตลอดราวกับเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่กำเนิดโดยเฉพาะตอนที่หวังซื่อเพิ่งกลับมาที่จวนก็ทำให้นางเสียสิทธิ์ดูแลห้องเก็บสมบัติไปแล้วนี่เป็นการแย่งสิทธิ์จากมือนางชัดๆเยี่ยงนี้จักมิทำให้หลี่ซื่อแค้นหวังซื่อได้เยี่ยงไร ทว่าตอนนี้มีเรื่องเร่งด่วนกว่าหวังซื่อ แววตาหลี่ซื่อเคร่งขรึมแล้วสั่งหงเถาเข้ามาใกล้ๆเพื่อกระซิบข้างหู ไปเถิดข้าจักให้แม่นมเจ้าคนสารเลวได้รู้ว่าเมื่อกล้าหักหลังข้าต้องได้รับผลเช่นไร หงเถาตอบรับแล้วถอยออกจากเรือน นางแอบไปที่เรือนหน้าเพื่อไปหาหงหญิงพี่ชายสุดท้ายเมื่อกลับออกจากเรือนหน้านางก็หอบถุงผ้าไว้ในอ้อมแขนถุงหนึ่งโดยมิได้กลับไปเรือนของหลี่ซื่อทว่านางไปที่เรือนฉีอู่เพื่อหาแม่นมเจ้า หงเถามาแล้วหรือ แม่นมเจ้าเปิดประตูเมื่อเห็นหงเถาก็ยิ้มตาหยีแล้วรีบเชิญนางเข้าหอนอนของตน แววตายังจ้องไปที่ถุงผ้าของหงเถาในใจก็แสนอยากรู้อยากเห็น ใบหน้าหงเถาเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มมองมิออกแม้แต่น้อยว่ากำลังคิดอันใดอยู่ ฮูหยินรองเห็นใจที่เจ้าช่วยทำงานให้ตลอดหลายปีนี้จึงให้ข้านำของเหล่านี้มามอบให้ หงเถาวางถุงผ้าลงบนโต๊ะแม่นมเจ้าฉายแววโลภออกมาทันที นางจ้องถุงผ้ามิวางตาเมื่อเห็นท่าทีเยี่ยงนี้หงเถาก็แอบส่งเสียงฮืออย่างดูแคลนทว่าใบหน้ายังเปื้อนยิ้มเช่นเดิม นี่เป็นของที่ฮูหยินรองเตรียมไว้ให้เจ้ามิลองเปิดหน่อยหรือ เมื่อได้ฟังเยี่ยงนั้นแม่นมเจ้าก็รีบเข้าไปเปิดถุงผ้าออกอย่างระมัดระวังพอเห็นสิ่งของด้านในเต็มไปด้วยเครื่องประดับเงินฝีมือการทำละเอียดสวยหรูแค่มองก็รู้ว่ามีค่ามิน้อย สิ่งนี้ฮูหยินรองมอบให้ข้าทั้งหมดนี้หรือ แม่นมเจ้าอดกลืนน้ำลายมิได้เสียงที่เปล่งออกมายังสั่นเครือด้วยความตื่นเต้น หงเถาพยักหน้ารับพร้อมยกยิ้มมุมปาก สิ่งนี้มอบให้เจ้าอย่างแน่นอนทว่า อันใดหรือ แม่นมเจ้านึกสงสัยในสิ่งที่หงเถากล่าว ทว่าอยู่ๆหงเถาก็ร้องตะโกนดังลั่น แม่นมเจ้าในหอนอนของเจ้ามีของที่สูญหายจากห้องเก็บสมบัติได้เยี่ยงไร ยังมิทันที่แม่นเจ้าจะเข้าเจ้าใจในสิ่งที่หงเถาเอ่ยถามทันใดนั้นบ่าวรับใช้มากมายบุกเข้ามาให้หอนอน เมื่อเห็นของในถุงผ้าบ่าวรับใช้ก็พากันเย้ยหยันออกมา ที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เองกล้าขโมยทรัพย์สินในจวนเชียวหรือ ของดีในจวนอันใดนี่เป็นของที่ฮูหยินรองมอบให้ข้า แม่นมเจ้ายืนกรานหนักแน่นมิมีความเกรงกลัวต่อบรรดาบ่าวรับใช้ที่อยู่ตรงหน้าแม้แต่น้อย บ่าวรับใช้เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่จักหลอกล่อโดยง่ายพวกเขาสังเกตตัวแม่นมแล้วหัวเราะเยาะออกมา เจ้าเป็นแม่นมของคุณหนูใหญ่แล้วฮูหยินรองจักมอบสิ่งของพวกนี้ให้เจ้าด้วยเหตุใดยิ่งของในถุงเป็นสมบัติที่หายไปจากห้องเก็บสมบัติเมื่อมิกี่วันก่อนหลักฐานอยู่ตรงหน้ายังมิรีบยอมรับอีก หลังจากกล่าวจบพวกบ่าวรับใช้ 4-5 คนก็พุ่งตัวเข้ามาจับไหล่ของแม่นมเจ้าเอาไว้แล้วมัดแขนทั้งสองไว้ด้านหลัง ข้ามิได้ทำ เมื่อเห็นว่าตนกำลังถูกมัดและถูกส่งไปให้ทางการแม่นมเจ้าก็รู้สึกเกรงกลัวขึ้นมา นางพยายามดิ้นรนไปมาเพื่อหันกลับไปมองหงเถาแล้วร้องขอความช่วยเหลือ หงเถานี่เป็นของที่ฮูหยินรองให้เจ้านำมาเจ้ารีบบอกพวกเขาว่าข้าถูกใส่ความ หงเถาได้ฟังเยี่ยงนั้นก็หันไปสบตานางแล้วแสร้งทำหน้าตกตะลึง แม่นมเจ้ากล่าวอันใดออกมาข้ามิเข้าใจข้าเพียงมาบอกเจ้าว่าฮูหยินรองเตรียมฐานไม้ให้คุณหนูใหญ่เจ้าอย่าลืมส่งคนไปเอามาข้ามิได้มาส่งของอันใดเลยนี่ ส่วนสมบัติที่หายจากห้องเก็บสมบัติเหล่านี้มาอยู่ที่แม่นมเจ้าได้เยี่ยงไรเจ้าคงรู้ดีกว่าใคร หลังจากกล่าวจบก็ส่งสายตาเย็นชาให้แม่นมเจ้า เพียงนางกล่าวออกมามิกี่คำก็สามารถปัดความผิดออกจากตนแม่นมเจ้ามองแววตาเย็นชาของนางก็รับรู้ได้ทันใดพลันรู้สึกเย็นว่าไปทั้งกาย นางอยู่ในจวนโหมาครึ่งชีวิตแล้วเหตุใดนางจักมิเข้าใจว่าเรื่องวันนี้เป็นการใส่ร้ายจากหลี่ซื่อ ทว่านางช่วยเหลือหลี่ซื่ออย่างระมัดระวัง แล้วเหตุใดหลี่ซื่อจึงคิดทำร้ายนางเยี่ยงนี้ ฮูหยินรองอยู่ใดข้าจักไปพบนาง แม่นมเจ้าตะโกนถามอายุของนางมากแล้วจึงมิสามารถสู้แรงบ่าวรับใช้พวกนี้ได้นางดิ้นรนไปสักพักก็หยุดดิ้นด้วยความเหนื่อยล้า หงเถามองสภาพที่ลำบากของแม่เจ้าแล้วยกยิ้มขึ้นมานางก้มลงกระซิบข้างหูแม่นมเจ้าพร้อมกดเสียงต่ำเจ้ามิต้องไปเจอฮูหยินรองแล้วนางเคยบอกกับเจ้าแล้วมิใช่หรือหากเจ้ากล้าทรยศต่อนางก็ต้องแบกรับผลที่ตามมาเอง ทางที่ดีแม่นลองย้อนคิดให้ดีว่าตนทำอันใดผิด ทว่าอย่างไรเจ้าคงมิมีโอกาสแก้ตัวจงไปกลับตัวกลับใจในคุกใต้ดินเสียเถิด หักหลังอันใดข้ามิรู้เรื่องอันใดทั้งสิ้น แม่นมเจ้าร้องขึ้นมาน้ำตาและน้ำมูกปนเปื้อนไหลเต็มหน้ามือทั้งสองข้างที่ถูกมัดไว้ด้านหลังอยากดึงเสื้อหงเถามาถามว่าเกิดอันใดขึ้นแต่ก็ทำได้เพียงส่งเสียงร้องขอ ข้าขอร้องได้โปรดบอกฮูหยินรองให้ทีว่าข้าจงรักภักดีแต่เพียงนางมิเคยสองจิตสองใจ ทว่าหงเถามิฟังคำขอร้องอีกทั้งยังผลักนางจนเป็นเหตุให้แม่นมเจ้าล้มลงที่พื้น คำกล่าวของเจ้ารอไปพูดที่คุกใต้ดินเถิดพวกเจ้ารีบพาตัวนางออกไป